เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้อยู่ใน Etheria restart ทำค่าพลังงานวันหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องรีค่าพลังงานเนี่ยวันหนึ่งก็คือ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับหมีจะขออนุญาตแนะนำการใช้พลังงานให้ หนึ่งพัน หมดไวๆทำยังไง อันดับแรกก็คือให้เรากดไปที่ที่เราต้องการหานะครับ เห็นว่าอันนี้หมีกดไปหาเอ่อสัตว์เลี้ยงมันชื่ออะไรนะ สัตว์เลี้ยงชื่อชิวนะครับ อันนี้หมีกดไปหาชิวทองอยู่อ่ะเดี๋ยวหมีพาไปให้ดูนะครับ ชิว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 นี่ครับหาชิวทอง ซึ่งมันก็จะฟาร์มของมันไปแปดรอบถูกไหมแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะแบบหูยแล้วผมมานั่งรอ ไม่ต้องรอครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ไปกดฟาร์มอะไรต่อเลยที่เพื่อนๆขาด อย่างตอนนี้ของหมีอาจจะขาดในส่วน อี เอ็กซ์ พี เอาหมีก็ไปหา อี เอ็กซ์ พี อ่าฟาร์มไปฟาร์มไปด้วยเลยกันควบคู่กัน แต่ว่าเวลาโจมตีแบบออฟไลน์โจมตีแบบต่อเนื่องมันจะใช้ได้แค่อย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันหักมันมันจะหักค่าพลังเหมือนกันอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้หมีก็ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ไปเห็นไหม อันนั้นมันก็จะเป็นฟาร์มออฟไลน์ในการหาชิวไปแค่นั้นนะครับ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆฟาร์มสองอย่างมันก็หมดเร็วถูกป่ะดีกว่าเรากดฟาร์มอันเดียวประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกวิธีการแต่ละตัวใส่ชิวคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยแต่ละตัวใส่อะไรบ้างแล้วก็แนะนำการใส่ของเซตให้ถูกนะครับ เพราะว่าเกมนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพเซตมั่วแล้วก็เจ็บแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆที่อัพผิดไปแล้วทำไงดีพี่หมีผมตีบวกสิบห้าไปแล้วทำไม่ได้โอ้ยผมแย่แล้วครับพี่หมีเออเล่นไม่ได้แล้ว เงินผมหมดเดี๋ยวบอกวิธีให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มตรงนี้แป๊บเดียวเท่านั้น อ่ะต่อไปในการใส่ชิวนะครับผมอะไรยังไงบ้างใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นในส่วนโมดูลเราควรจะใส่ให้ตรงเซตแล้วก็ต้องมีอะไรบ้างเอาดับแรกให้เพื่อนๆมาดูโมดูลเออมาดูชิวก่อนเลยครับนี่ชิวเนี่ยพอเรากดไปเห็นป่ะ matrix ที่ที่จะใช้งานได้นั่นหมายความว่าแต่ละชิวเนี่ยมันก็จะมีออกมาแค่สี่ออฟตรงนี้ถูกไหมครับนี่แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองดู ตัวที่เราใส่นะครับอ่า อย่างตัวนิยมตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนน้องผึ้งนะครับ Twin Light Knight นะครับ เห็นป่ะมันก็จะออกมาแค่สี่ออฟนะครับ อ่าเราเราเราถ้าเราดูออฟตรงนี้เข้าใจมันก็จะง่ายแล้วอ่ะเดี๋ยวต่อไปทำไงต่อใช่ไหมครับ
力があるからこそ。
อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการใส่เซตนะครับ อันดับแรกคือเราไปดูออฟชิลเสร็จแล้วเรารู้แล้วเห็นไหมว่ามันออกออฟอะไรบ้าง ถ้าสมมุติเราจะใส่ให้ทรงมีประสิทธิภาพอ่ะเดี๋ยวมีให้ดูตัวนี้ดีกว่าอ่ะ อย่างหมีเนี่ยมีใส่น้องสตาร์ใช่ไหมครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูชิวก่อนว่า top save เขาใส่อะไรกันยังไงนะครับ หรือว่าจะใส่ตามหมีก็ได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะ สุดท้ายก็ต้องไปใส่สัตว์แดงอยู่ดี แต่มันต้องรอเลเวลเปิดก่อนนะครับ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเราขออนุญาตพามาดูสักนิดนึงนะครับ โอ้ย อ่ะ เรามาดูในส่วนเลอานะครับ <laughs> หมีอ่านเลียตั้งนาน อ่ะอ่านเลอาน่ารักกว่าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสู่ในน้องเลอานะครับ ก็นิยมใส่ทวินไลไนท์เออเรียกน้องพึ่งได้ไหมน่ารักกว่านะครับ อ่า ถ้าเกิดเป็นในส่วนน้องเอ่อบิยอนติกนะครับ ก็เป็นในส่วนใส่เจ้าแบ็คแฟงนะครับ อ่าพี่แว่นสุดหล่อของเรามาเวลก็จะนิยมใส่เจ้า อันเบิร์ดนะครับ มีก็ใส่อันเบิร์ดอยู่นะ อ่า แล้วเกิดสมมติเป็นไดนาก็เป็นจะเป็นส่วนไวเกตนะครับ นี่เจ้า ฮิตลิส ก็จะใส่ในส่วนทามโมะนะครับ ส่วนใหญ่เขานิยมใส่กันแบบนี้เลยครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะสามารถเอ่อเปลี่ยนแปลงแล้วแต่เราใส่ก็ได้ก็ไม่ผิดอะไรครับ เนี่ยเราสามารถกด top player ดูได้เลยครับ เราก็จะเห็นอยู่คนที่เขาผ่านด่านนะครับ แล้วเช่นเดียวกันถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าสัตว์แดงตัวไหนใส่อะไร เพื่อนๆก็แค่กดเข้ามาดูตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดขวาบนอ่าแล้วก็กดดูได้เลยครับ ของขุมนรกเอายังไม่มีใครถึงเลย โอเค มันยากนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมีของครบแล้วเดี๋ยวหมีทำให้หมีมีวิธีอยู่ อ่าเห็นบ้านที่ขุมนรกสองเห็นไหมครับเขาก็ยังใส่ตามที่บอกอ่ะแต่ว่าตอนนี้เขาผ่านไปถึงด่านเอ่อหาไว้แฟงเจ้าหมาแดงได้แล้ว เดี๋ยวเพื่อนก็สามารถดูได้เลยครับ ดูพวกคนที่เขาผ่านอ่ะเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าแต่ละตัวใส่ตัวไหนอ่ะ อันนี้จบไปในส่วนการใส่สัตว์เลี้ยง อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการใส่นะครับ ให้ถูกต้องใช่ไหมครับ เกี่ยวกับโมดูลแล้วก็ชิลนะครับ อ่า อันนี้เราต้องเลือกเลือกก่อนเลย อันดับแรกก่อนจะใส่ชิลเนี่ยเพื่อนๆต้องดูก่อนว่า skill ขวาล่างเนี่ยมันตรงกับเราหรือเปล่าเห็นไหมอันนี้ลดอย่างเจ้าเอ่อน้องลีลี่เนี่ยเป็นตัว support เราก็ควรหาอะไรที่มันลด cooldown อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับการโจมตี หรือจะเป็นอะไรส่วนอะไรก็ได้เร่ง turn เพิ่มเกจอะไรอย่างนี้ เพราะว่าน้องลีลี่เนี่ยหน้าที่ก็คือการ support ถูกไหมครับอ่ะเราดูตรงนี้เสร็จแล้วต่อไปดูข้างล่างเลยครับเออเดี๋ยวมีบอกขออนุญาตบอกก่อน ตัวทอง status อะ speed มันจะมากกว่าตัวธรรมดาทั่วไป เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็ต้องไปเปลี่ยนตัว step คือใส่ตัวฟ้าตัวม่วงใช่ไหมแล้วก็เป็นในส่วนตัวทองแล้วก็ค่อยตัวแดงตาม step ไปนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คือเราอาจจะยังไม่ได้ใส่ตัวทองยาวไงแต่ก็ใช้ไปก่อนเดี๋ยวเรามีตัวแดงมันก็ต้องหาที่ดีกว่า อ่ะต่อไปดู status เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ matrix อ่ะตรงข้างล่างข้างๆสุดเห็นไหมครับ อันนี้จะมีสวิตช์ก็คือ set set speed ถูกไหมครับ Q อันนี้ก็คือบวก เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราจะใส่ให้ตรงอันดับแรกเราต้องดูตัวละครก่อนอ่ะอย่างน้องลิลลี่ใส่เป็นเซต speed ใช่ไหมครับเราก็ต้องใส่เซตต่อไปนะครับเซต speed เพื่อนๆดูขวาล่างขวากลางเห็นไหมครับคำว่า swift last เห็นไหมครับ มันเขียนบวกสิบสามนั่นแสดงว่าเรามีเท้าที่เป็นรูป speed อยู่สิบสามอันถูกไหมแต่ว่าข้อข้อที่มันใช้จริงๆมันใช้แค่สิบสองเห็นไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่เกินสิบสองมันก็จะเป็นตัวเขียวๆสิบสองยืนยันว่าเราสามารถเปิด option ที่สามก็คือ speed สามสิบห้าถูกไหมครับเพราะนั้นถ้าเกิดสมมติเราจะเอา เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็ใส่ speed ด้วยมันอยู่ที่ชิวเลยครับ เพราะว่าชิวก็เห็นว่าหมีมีเจ้าสวิตช์รองเท้าเนี่ยรูปเท้าสามแล้วก็เอ่อคิวอีกสามถูกไหมเพราะนั้นแล้วหมีก็สามารถใส่ mix ได้นั่นเองถูกไหมครับ อ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติหมีถอดไอ้ตัวนี้ออกไปฟาบ เห็นไหมมันก็จะไม่เปิด คิว ที่ เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ คือเอาง่ายๆก็คือ เอ่อโมดูลกับชิวเนี่ยมันนับแต้มรวมกันนั่นเองเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยอย่างเช่นอ่ะของโมดูลเออของชิวเนี่ยสวิตสามอ่ะคิวอีกสามก็คืออย่างละสามถูกไหมหมีก็แค่เอามารวมกับที่หมีใส่อยู่ตรงนี้ให้มาได้สิบสองแค่นั้นเองครับแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเน้นสิบสองที่เป็นเซตที่เรานี้เออเป็นเซตที่มันตรงกับตัวเขามากที่สุดก็คืออย่างของลินลี่ก็ควรจะเป็นเซตเท้าถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติมันเกินสิบสองมาเพื่อนๆก็ค่อยหักไปอันนึงแล้วก็ไปใส่อีกอันนึงที่มันตรงกันอย่างของเอ่อน้องชิวตัวนี้ก็คือนี่ รูปใบไม้ถูกไหมครับหมีก็จะใส่เป็นรูปใบไม้ ให้มันครบสี่หมีก็จะได้โบนัสเซตคือ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ครับจบแล้วง่ายๆเลย อ่ะยกตัวอย่างครับเป็นต้น สาย sup ส่วนใหญ่ก็เออนิยมใส่ speed ให้ครบสิบสองเท้ามันจะได้ speed สามสิบห้าถูกไหมครับแล้วก็ไปใส่ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็น Defense สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ชิวอ่ะเนี่ยถ้าเกิดสมมติตัวนี้ของหมีมันไม่ได้ออกเป็นรูปใบไม้ไปไปไปออกรูปโล่ตรงนี้หมีก็จะต้องใส่เป็นรูปโล่แค่นี้ครับจบเรียบร้อยลืมบอกนิดนึง
マジシャンのリリです。
นอกจากที่เพื่อนๆที่จะเน้น speed speed ในออฟลองแล้วเนี่ยสิ่งที่เพื่อนต้องโฟกัสด้วยก็คือ Effect เอ ซี ซี ครับที่อยู่ตรงทางขวาตัวละครพวกสาย sup แทบทุกตัวเลยครับต้องมีเพราะว่าเอาอย่างของดิลลี่เห็นไหมอะไรที่มันโจมตีศัตรูแล้วไปแปะ debuff ทำให้มันโดนอันนี้ต้องอันนี้ต้องมีครับอ่ะอย่างของเฟย่าเห็นไหม ยิง skill ไปแล้วทำให้โดน damage แรงขึ้นเพราะฉะนั้นต้องใช้ในส่วนค่า Effect เอ ซี ซี แต่ว่าสองตัวนี้หมีไม่มีนะหมีก็เลยไปใส่ไอตัวนี้ก่อนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ Effect เอ ซี ซี ซึ่ง Effect เอ ซี ซี มันจะมีอยู่แค่ทางขวาสามอันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องหาเอามาใส่แค่แค่อันหนึ่งตอนหนึ่งตัวละครเห็นไหม Effect เอ ที ซี นะครับ พยายามให้ Effect เอ ที ซี ให้สักประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไปแค่นี้ก็ติดบ่อยแล้วครับ หลักๆก็มีแค่นี้เอง พยายามใส่เซตให้ตรงแล้วก็อาจจะ mix นิดนึงกลายเป็นแบบใส่สี่กับสิบสองอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
こんにちは。
楽しい
อ่ะอย่างของเฟย่าใช่ไหมครับอ้าวแน่นอนตัวเฟย่าเป็นสาย debuff ใช่ไหมครับ มันก็ต้องไปเน้น speed ถูกไหมอ่าอันนี้หมีก็ต้องใส่เห็นไหมที่ออกสวิตช์สามแล้วก็ออกโล่สามถูกไหมครับ แต่จริงๆมันไม่ต้องไปสามก็ได้นะ เอาแค่สวิตช์สองแล้วก็โล่สองก็พอ เพราะว่าตรงสวิตช์สองกับโล่สองเสร็จแล้วเราก็ มาใส่โมดูลอีกสองมันก็จะพอดีกันแค่นี้ครับหลักๆอ่ะอย่างของหมีเห็นบ้านเนี่ยนับได้เลยเห็นไหมเท้าหมีก็อยู่ที่ เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือสิบถูกไหมครับพอสิบเสร็จก็มานับจากสัตว์เลี้ยงอีกสามก็กลายเป็นสิบสามเห็นไหมมันก็จะเขียนสิบสามเห็นไหมครับ จริงๆมันสัตว์เลี้ยงแค่สองก็พอ เสร็จแล้วเนื่องจากว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยของหมีมันมี เอ่อ รูปโล่ด้วยถูกไหมครับสามใช่ไหมมันก็เลยมาให้สามอ่ะเห็นไหมหมีก็เลยใส่โล่อีกสองก็กลายเป็นห้ามันก็เลยเข้าโบนัสเซตของเขานะครับ นี่ก็เลยได้โบนัสเซต defense สิบเปอร์เซ็นต์คือจริงๆอ่ะทำแบบนี้เหตุผลบอกว่าจะใส่ mix กันเอาโบนัสครับ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์หรือ Defense สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองอ่ะต่อไปเป็นส่วนเลอานะเลอานี่อันนี้หมียังไม่ได้ครับแต่หมีให้ดู ก็หมีก็บอทตอนนี้ก็ทวิ Twilight Knight เนี่ยตัวพึ่งเนี่ยโอ้โห drop มาห้าตัวแต่ยังไม่ได้เลยครับ ถ้าจะหาให้ดีที่สุดให้เลอาแรงสุดก็คือออนสลักแล้วก็เป็นในส่วนเอ่ออีกเซตนึงมันชื่ออะไรนะ
あまり
อ่ะฮาเวสครับเนี่ย
そうしなきゃいけない理由。
แต่เนี้ยหมีใส่ Harvest ไว้อันนึงแต่ว่าอันนี้ออฟกากนะ อันนี้ใส่ให้ดูเฉยๆเนี่ย เอช พี บวกสิบสองอ่ะจริงๆมันต้องเป็น Attack ครับ หรือไม่ก็คีหรือ cri damage ก็ได้ เพราะนั้นถ้าเกิดสมมติหมีอยากจะดึงประสิทธิภาพการใส่เซตของเลอาให้ดีที่สุดก็คือ ก็ต้องเป็น On Slug ใช่ไหมครับ On Slug เอ่อสิบสอง เพราะว่าเราต้องเอา Attack สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วก็เป็นในส่วน Harvest เนี่ยเราใส่ได้แค่สี่ เพราะว่าเรา Attack สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ เพราะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราจะใส่น้องพึ่ง Twilight Twilight Knight เนี่ยให้ได้เซตให้ตรงก็คือ On Slug เนี่ยต้องไฟสองถูกปะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
内部情報をあまり漏らさないように。
เอ่อ Harvest อ่ะก็คือเป็นแดงสองอันก็คือเอาเอาละเอา
知らない。
Slug เนี่ยสองหรือสามแล้วก็เป็นในส่วน Harvest สองหรือสามแค่นี้ครับจบแล้วแต่หมียังหาจะหมียังหาไม่ได้
みんなから見れば
เนี่ยอีกตัวหนึ่งหมีก็เป็นเนี่ย Battle Wheel Harvest เนี่ยมันจะต้องเป็น
安全防 護省あまりいい存在には見えない。
On Slug กับ Harvest ครับมันถึงจะใส่ได้แค่นั้นเองจบเรียบร้อย
そうしなきゃいけない理由がある。
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใส่ก็ไอตัวโจมตีไม่ควรใส่โบนัส เอช พี นะ ตัวโจมตีควรใส่ cri rate ไม่ก็ cri damage ไม่ก็ Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างอันนี้ไม่มีแต่นี่มีใส่แค่ดูเฉยๆเพราะนั้นอันนี้ในเมื่อหมีไม่มี Harvest สองใช่ไหมหมีก็ใส่ไม่ได้ใช่ป่ะหมีก็เลยเอาไปใส่อันนี้แทนครับ แต่มันไม่ได้โบนัสอะไรหรอกเพียงแต่ว่าหมีมีสีม่วงสีชมพูที่มัน Attack เยอะสุดก็ใส่แค่นั้นเอง ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ทำของพลาดใช่ไหมมันก็จะบวกสิบห้าของฟรีเราเสียเงินฟรีตัวละครเรามันไม่เก่งแต่มันก็มีวิธีแก้ครับวิธีแก้คืออ้าวของที่เราทำแล้วเราไม่ใช้ใช่ไหมอ่ะอันนี้สมมุติเอ่อ โอ้แต่มีขายไปหมดแล้วอะอันนี้สมมติก็ได้อะสมมติบางอันที่แบบเฮ้ยผมทำเซตไปแล้วอันนั้นพี่หมีแต่ผมไม่ได้ใช้ทำไงกดไปที่ของอันนั้นแล้วกดคำว่ารีไซเคิลครับเสร็จแล้วกดที่ขายเลยครับเห็นไหมเราจะได้เงินคืนอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน แค่นี้ครับจบแล้ว คนพลาดไม่เป็นไรครับพลาดเราก็เอาเงินคืนได้เห็นป่ะอันไหนที่ไม่ใช้นะครับก็สามารถที่จะขายแล้วก็เอาไปใช้งานได้นะครับประมาณนี้ เอออันนี้รูปโล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่หมีเอาไปใครใส่วะ
楽しい夢と悪夢は
อ๋อสลับเซตกันนิดหน่อย
どちらを選ぶかは
ไอ้ไอ้รูปโล่อะหมีหน้าขายเอาเงินดีกว่า เพราะหมีคงไม่ได้ใช้แล้ว
私の鞘に触れるなよ。
อ่ะก็ประมาณนี้ครับเป็นการสรุปเกี่ยวกับการใส่ เกี่ยวกับการใส่ชิลนะครับว่าแต่ละตัวใส่ยังไงบ้างก็ไปดู top save ใส่เลยคนที่เขาผ่านไกลๆนั่นแหละอันนั้นถูกอันนี้หมีก็ใส่ตรงกับพวกเขาหมดเลยนะก็สามารถดูของหมีได้เป็นตัวอย่างนะอ่านี้หมีใส่ตามนี้อ่า
私と協力
เอ่อถ้าเป็นน้องน้องมิโอก็ใส่เซต speed ครับแล้วก็เน้น เอ ซี ซี เพราะว่าน้อง น้องเน้นยิงแข็งนะ เอ ซี ซี ใส่ทางขวาสามอันขออันนึงให้มันสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านี้มาเวลนะครับมาเวลหมีใส่ตามนี้เลยตามที่เขาใส่กันนั่นแหละ
この
อ่าถ้าเกิดเป็นตัวที่ debuff เราก็ใส่แบบนี้กันหมดเลยแต่ถ้าเป็นตัว damage ก็ใส่แบบเลอาที่หมีบอกไปเลยก็ Onslaught กับ Harvest
私の鞘に触れるなよ。
ก็ Attack สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ สิบเปอร์เซ็นต์
やけどするぞ。
แต่อย่าลืมนะอย่าลืมไปหาค่าชิวอะให้มัน Onslaught กับ Harvest ให้ได้อย่างละ สอง สอง แค่นี้จบแล้ว อ่ะเรียบร้อยนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับโอ้ได้ โอ้โหไม่ได้พึ่งเลยทำไมไอ้กวางนี่มันออกมาเยอะจังเลยตัว support เนี่ย โอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวหมีเอาไปทำก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีไปทำให้ดูดีกว่า เนี่ยการจะทำนะอย่างน้อยเห็นป่ะต้องมีเท้าเท้าต้องสองครับเท้าต้องสองแล้วก็ไอ้โล่นี่ก็ต้องสองเหมือนกันไม่งั้นไม่ได้ อันนี้ก็ทำไม่ได้อย่างน้อยต้องมีเท้าสองเท้าต้องยืนพื้นเลยแม้นทำไม่ได้ อ่าอันนี้ก็คือ fail ครับก็หมีก็จะปล่อยบอทนี้ต่อไปเลย <laughs> ประมาณนี้แหละครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ